มานะ ปิติ และวีระ มีค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเท่ากับ สี่สิบสอง กิโลกรัม และค่าเฉลี่ยน้ำหนักของมานีกับชูใจเท่ากับ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม จงหาว่าทั้ง ห้า คนมีค่าเฉลี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ ข้อนี้ให้หา ห้า คนเลยนะครับว่ามีค่าเฉลี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ แต่โจทย์เนี่ยบอกค่าเฉลี่ยของข้อมูลแรกคือ สาม คนใช่ไหมครับ มานะ ปิติ และก็วีระ มีค่าเฉลี่ย สี่สิบสอง กิโลกรัม อีกข้อมูลหนึ่งคือเรารู้ว่ามานีกับชูใจมีค่าเฉลี่ยคือ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม คราวนี้นักเรียนต้องทบทวนว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ของอะไรครับ ค่าเฉลี่ย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตซูม แล้วก็ทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย จะเท่ากับผลรวมข้อมูลทั้งหมดถูกไหมครับ ผลรวมก็คือผลบวกนะครับ ผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็หารด้วยหรือว่าส่วนด้วยนะครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลว่ามีกี่ข้อมูลนะครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ว่ามีกี่ข้อมูล อ่ะ เดี๋ยวเราไฮไลท์นี้นิดนึง ชื่อ อ่ะ เราจะได้ยึดว่าโอเค เดี๋ยวเราดูซิข้อมูลที่ในโจทย์ให้มาเนี่ยมีครบหรือยังนะครับ คราวนี้ <coughs> เราจะหาค่าเฉลี่ยเห็นไหมของ ห้า คน เรารู้ละจำนวนข้อมูลเนี่ยตรงนี้ต้องเป็น ห้า คราวนี้ผลรวมข้อมูลทั้งหมดเรามีหรือยังครับ เรามีน้ำหนักรวมของทั้ง ห้า คนหรือยัง เพราะเราต้องเอาน้ำหนักของทั้ง ห้า คนมาไว้ตรงนี้ เป็นผลรวมข้อมูลทั้งหมด แล้วค่อยหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือหารด้วย ห้า แต่เรายังไม่มีเลยว่าผลรวมข้อมูลทั้งหมดเรายังไม่มีถูกไหมครับ เรามีแค่ค่าเฉลี่ยของ สาม คนเนี้ย ปิติ มานะ วีระเนี่ย คือ สี่สิบสอง กิโลกรัม คือเฉลี่ยแล้วว่า สาม คนเนี้ยน้ำหนักเฉลี่ยละ สี่สิบสอง กิโลกรัม ส่วนมานีกับชูใจเนี่ยมีน้ำหนักเฉลี่ย สามสิบเจ็ด กิโลกรัม แล้วเราจะรู้ผลรวมข้อมูลของทั้ง ห้า คนอย่างไรดีนะครับ อ่า มาดูกัน น้ำหนักเฉลี่ยครับ ลองนึกนะครับ มานะ มานะนะครับ โอ้ เดี๋ยว ชึบ มานะ อ่า ปิตินะครับ ปิติ แล้วก็วีระ มีน้ำหนักเฉลี่ย สี่สิบสอง กิโลกรัม แสดงว่าถ้าเฉลี่ยให้เท่าๆกัน เขาจะมีน้ำหนักเท่ากับ สี่สิบสอง กิโลกรัมทุกคน แสดงว่าเนี่ย มานะก็ สี่สิบสอง ปิติก็ สี่สิบสอง วีระก็ สี่สิบสอง คือจริงๆเขาไม่ได้น้ำหนักเท่ากัน แต่เฉลี่ยแล้วอะ ถ้าเฉลี่ยแล้ว เขาจะน้ำหนัก สี่สิบสอง เท่ากันทุกคน แสดงว่าถ้าเอาน้ำหนักของมานะ ปิติ และวีระมารวมกัน มารวมกัน เพราะสุดท้ายเราต้องรวมให้ได้ห้าคนจริงไหมครับ เราก็เอามารวมกันก่อน เฉพาะสามคนนี้ เฉพาะสามคนนี้เอามารวมกันก่อน ซึ่งข้อมูลเราว่าเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยคือ สี่สิบสอง กิโลกรัม แสดงว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามคนเนี้ยน้ำหนักเฉลี่ยคือ สี่สิบสอง นะ แต่ถ้าเราอยากหาผลรวมเราก็เอา สี่สิบสอง มาคูณสาม หรือบวกกันสามครั้ง เราก็จะได้น้ำหนักรวมของมานะปิติและวีระนั่นเอง ถูกไหมครับ คือจริงๆเขาอาจจะน้ำหนักไม่ได้ สี่สิบสอง เท่ากันเป๊ะทุกคน แต่เฉลี่ยแล้วอะเขาน้ำหนัก สี่สิบสอง เท่ากันนะครับ คือคนนี้อาจจะ ห้าสิบ คนนี้อาจจะ สี่สิบเอ็ด อะไรก็ไม่รู้อะ คือน้ำหนักเขาอาจจะแตกต่างกัน แต่เฉลี่ยแล้วอะมันคนละ สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหาผลรวมนะครับ เราก็เอา สี่สิบสอง มาคูณสาม เพราะมีสามคนเนาะ สี่สิบสอง คูณสาม ก็เท่ากับอะไรครับ สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหก อันนี้คือเป็น อ่า น้ำหนักรวมของสามคนนะครับ น้ำหนักรวมของสามคน อ่า คุณครูเขียนไว้นิดนึง น้ำหนักรวมนะครับ สามคน อ่า น้ำหนักรวมสามคนนะ ตัวเลขนี้ ในทางเดียวกันนะครับ น้ำหนักรวมของอีกสองคนก็คือมานีกับชูใจ มานีกับชูใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดเหมือนกันเลยก็คือเอา สามสิบเจ็ด เพราะเขามีน้ำหนักเฉลี่ยคืออยู่ที่คนละ สามสิบเจ็ด ถูกไหม มาคูณสอง รอบนี้คูณสอง เพราะว่า เดี๋ยวคุณครูขอเขียนตัวเล็กนิดนึง รอบนี้คูณสอง เพราะว่ามีแค่สองคนเนาะ มีแค่สองคน อ่า สามสิบเจ็ด คูณสอง ได้เท่าไหร่ เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สาม สอง หก เจ็ด ได้เจ็ดสิบสี่ ถูกไหมครับ ทันไหม อ่า เดี๋ยวเผื่อบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ คุณครูเอามาคูณสาม คูณสอง ยังไงนะครับ ดูจากตรงนี้นะ ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย เรารู้ว่า เอา เอาฝั่งของมานีมาขยายให้ดูนะครับ อันนี้คุณครูพูดขยายให้ดูว่าทำไมคุณครูเอา สามสิบเจ็ด มาคูณสอง เอา สี่สิบสอง มาคูณสาม นะครับ ค่าเฉลี่ยเรารู้ เห็นไหม ค่าเฉลี่ยเรารู้ว่า สี่สิบสอง อ่า ค่าเฉลี่ยเรารู้ว่า สามสิบเจ็ด อ่า เดี๋ยวทำให้ดูสักนิดนึง สามสิบเจ็ด เท่ากับน้ำหนักมานีบวกน้ำหนักชูใจจริงไหม แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลก็คือสอง ถ้าเราอยากรู้ว่ามานีกับชูใจเนี่ยหนักรวมกันเท่าไหร่ เราก็เอาสองจากหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ มันก็จะกลายเป็น สามสิบเจ็ด คูณสอง เท่ากับน้ำหนักของมานีบวกน้ำหนักของชูใจ โอเค ทันไหมครับนักเรียน ทันไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม สามสิบเจ็ด คูณสอง ก็คือได้ เจ็ดสิบสี่ เป็นน้ำหนักของมานีบวกชูใจ ตรงกันกับที่เราหา ในทำนองเดียวกันข้างบนก็เช่นกัน ที่ครูเอา สี่สิบสอง มาคูณสาม ก็เพราะว่ามันตรงเนี้ยมันเป็น สี่สิบสอง ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นมานะนะครับ เป็นปิติ แล้วก็เป็นวีระ ซึ่งบวกกันอยู่น้ำหนัก ตรงนี้จะเป็นหารด้วยสาม และคุณครูก็เอาสามวิ่งขึ้นไปฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่สิบสอง คูณสาม ก็จะเป็นน้ำหนักของทั้งสามคนนะครับ บวกกัน ของทั้งสามคนบวกกัน เนี่ย สี่สิบสอง คูณสาม ก็คือนี่ สี่สิบสอง คูณสาม ทันนะครับนักเรียนทันนะ โอเค คุณครูลบตัวอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเผื่อบางคนเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูอยู่ๆเอามาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ละ เราได้ละ อันนี้น้ำหนักรวมของสองคนกับสามคน เราได้ตัวเลขมาสองตัวก็คือตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบหก กับ เจ็ดสิบสี่ ถูกไหม อันนี้คือสอง อันนี้คือสามคน ส่วนอันนี้คือสองคน ถูกไหม อันนี้คือสองคน ก็รวมเป็นห้าคนแล้วยังครับ รวมเป็นห้าคนแล้ว เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเราต้องการหาห้าคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย เดี๋ยวคุณครูใช้สีแดงเลย เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยที่เราต้องการในข้อนี้นะครับ ที่เราต้องการหาตามที่โจทย์บอก ผลรวมข้อมูลทั้งหมดเราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบหก รวมกับ เจ็ดสิบสี่ จริงไหมครับ เพราะว่านี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คือสามคน เจ็ดสิบสี่ คือสองคน สองบวกสาม รวมกันเป็นห้าคนเนาะ และหารด้วยจำนวนข้อมูล อ่า เมื่อกี้มีห้าคนนี่ก็หารด้วยห้า แค่นั้นเองนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก บวก เจ็ดสิบสี่ อ่า ทดตรงนี้นิดนึงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บวก เจ็ดสิบสี่ จริงมองปุ๊บนะ หกบวกสี่ ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ได้สองร้อยนะครับ ได้สองร้อย อ่า ได้สองร้อยหารห้า สองร้อยหารห้า เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยของน้ำหนักห้าคนก็คือเท่ากับอะไรครับ ตัดได้เลยเนี่ย ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่สิบ เค จี คือกิโลกรัมนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้นิดนึง ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของอะไรครับ ทั้งห้าคน เขียนย่อๆว่าทั้งห้าคนเลยนะครับ ค่าเฉลี่ยของทั้งห้าคนนะ ก็จะคือ สี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองนะครับ สี่สิบ กิโลกรัม โอเค ทันไหมครับนักเรียน ก็โจทย์เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ให้มาตรงๆ แล้วก็ให้เราต้องคิดออกมานิดนึงว่าเอ๊ะน้ำหนักมันเป็นยังไง คือมันมีความซับซ้อนมีความยากเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ก็หวังว่าตัวอย่างในการทำโจทย์ข้อนี้จะช่วยเพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันที่ข้อถัดไปครับ สวัสดีครับ